สวัสดีครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่เพื่อนๆรักการปลูกมะละกอนะครับ แต่ปลูกไว้แบบรับประทาน หรือปลูกไว้ ขายก็แล้วแต่นะครับผม <coughs> ทีนี้ ที่พาเพื่อนๆมาชมช่วงนี้ก็เริ่ม คือฤดูหนาวแล้วนะครับ จะเข้าแล้งนะครับ วิธีการที่เราจะ ดูแลรักษามะละกอช่วงหน้าแล้งก็อย่างแรกเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นเรื่องอ่า หาหญ้าหาอะไรมาปิด บริเวณลำต้นนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็คือเว้นช่วงเนี้ย เนี่ยครับ ห่างจากลำต้นไว้ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับผม นะครับผม หนึ่งนิ้วมือก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็น ลักษณะไม่ให้ชื้นแฉะจนเกินไปเผื่อเรารดน้ำมากนะครับผม ส่วนการรดน้ำนะครับ ถ้าช่วงฤดูหนาวไปหาช่วงฤดูแล้งนะครับ อ่า ก็จะประมาณสองวัน สองต่อหนึ่งนะครับผม หมายถึงรดหนึ่งครั้ง เว้นสอง รดหนึ่งวันเว้นสองวัน นะครับผม ถ้า เป็นช่วงฤดูร้อน ร้อนจัดๆอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับ ก็จะทำให้ต้นออกมาสวย นะครับ ต้นนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรเริ่ม ออกดอกแล้วนะครับผม ก็จึงอยากจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ การดูแลรักษามะละกอช่วง หน้าแล้งแบบง่ายๆกันนะครับ รับรองไม่ตายได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องรายการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ